ดีวันนี้เนี่ยเรามา test พลังแหวนคู่หกปี เอส พี ครับว่าสามารถทำให้ damage ของเราเนี่ยพุ่งพรวดอะไรได้มากน้อยแค่ไหนกับการจบกิจกรรมนี้โดยปิดได้นะครับสำหรับ สองแสน ปีนะโอ้โหเลือดตาแทบกระเด็นเหมือนกันส่วนกระดูกขาฟิวชั่นจะไม่ได้มาเดี๋ยวหามารีวิวให้อีกหนึ่งทีแล้วกันเดี๋ยวเราไปลองทดสอบแหวนกันสักหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
อ่านะครับประกาศสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธยานจารซูเปอร์ไทยกับ คณะของการทดสอบวงแหวน คู่หกปีก เอส พี นะครับโอ้โหเรียกได้ว่า หมดกันไปเยอะมากๆนะครับสำหรับใครที่สุ่มกิจกรรมนี้เนี่ยยังไม่ได้แลกของหรือว่ายังไม่ได้สุ่มของเปิดของอะไรเนี่ยก็อย่าลืมมาใช้กันให้หมดนะครับกิจกรรมนี้มันเป็นกิจกรรมวันสุดท้ายแต่ว่าที่จารลงคลิปมันเป็นวันต่อมาแล้วนะครับก็ไม่รู้จะเตือนได้อะไรเนาะ โดยกิจกรรมนี้เนี่ยมันจะมีทางด้านของกระดูกฟิวชั่นด้วยแต่ว่าจารไม่ได้มานะครับโอ้โหการันตีมันสูงเกินไปครับสูงเกินไปเอาไม่ไหวครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของแหวนที่จารยังไม่ได้ฟิวชั่นไปนะครับจารยังไม่ได้ตีบวกไปสองวงนะครับ ก็คือจะมีแหวนสองวงนะครับก็คือจารจะเลือกป่องนะครับ เนาะเลือกป่องทั้งสองวงแล้วก็หลังจากเราเลือกมาแล้วเนี่ยสำหรับใครที่หาแหวนไม่เจอนะครับมาที่หมวดวงแหวนครับ มากระเป๋านะครับมาที่กระเป๋าเป้นะครับวงแหวนครับแล้วก็เลือกออฟนะครับ ไหนก็ได้ถ้าเลือกสายมาแล้วเป็นป่องนะครับสองวง โอเคจารจะได้ทางด้านของแหวนป่องเอแหวนสี่เอาง่ายๆเนาะจารจะได้แหวนสี่มาทั้งหมดเป็นแหวนตันนะครับแต่ว่าจารจะไม่ได้อ่าเขาเรียกว่า อ๋อตัว เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อเพราะว่า ทำไมแหวน เอ ที เค จานอันนี้มันมันปลดว่ะ อืมไม่เป็นไรครับอ๋อมันใช้วงนี้ครับ โอเคจานใช้เป็นวงนี้ไว้นะครับ แล้วก็วงนี้เนี่ยจะเป็นวงที่เป็นปีตันนะครับของจานนะครับ โอเคแล้วก็ถอดออกนะครับ คือวงนี้นะครับจะเป็นวงที่จานทำไว้วันที่สี่นะครับมันจะใช้ปลดล็อกกับทางด้านของแหวนที่เจ็ดแต่ว่า หากว่าใครเนี่ยมีไม่ถึงต้องเลือกป่องนะครับหรือว่าถ้าใครมีถึงทำสองแสนปีได้หกวงเนี่ยก็คือจะเลือกออฟไหนก็มีค่าเท่ากันเพราะว่าปลายทางเป็น สองแสน สองแสน นะครับอันนี้จะจะเลือกวงแหวนล่างที่เป็นป่องเป็นแสนไปก่อนนะแล้วก็เราจะมาทางด้านของวิวัฒนาการครับ อ่าโอเคปุ๊บจานก็จะได้มาตันที่ สองแสน ปีนะครับ โอเค จะได้ของตันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคค่อยมาตีบวกมันแล้วกันนะครับแล้วก็ทางด้านของวงแหวนเจ็ดเนี่ยมันจะปลดล็อกความสามารถประเภทคู่นะครับนั่นคือหลังจากซีเนนเซียเนี่ยใช้ทักษะวิญญาณที่แปดครบสามครั้งนะครับจะทำลายเขตแดนของศัตรูอันนี้ไว้ใช้กับ พี วี พี และเราเนี่ยจะเปิดเขตแดนทูตสวรรค์สี่ turn นะครับในระหว่างที่ใช้เขตแดนอยู่นี้ damage สุดท้ายของตัวซีนันเซียเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเมื่อใช้ทักษะเวนที่แปดครบสามครั้งในช่วงเขตแดนเราจะได้รับแสงราตรีศักดิ์สิทธิ์นะครับแสงราตรีศักดิ์สิทธิ์นี้คือทักษะเวนที่สี่ที่มันเป็นสายแมงป่องครับที่เป็นแหวนปกติที่เขาเลยเราเคยใช้เมื่อก่อนครับ นี่ครับ แสงราตรีศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราจะได้ buff เพิ่มขึ้นนะครับก็คือทำให้เราได้รับ damage เพิ่มขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage สุดท้ายแรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยออฟตันเนี่ยมันจะเป็น damage สุดท้ายสูงขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มันจะอยู่จนจบการต่อสู้เลยเพราะว่าเราใช้ออฟแสนปีของแหวนนี้นะครับนี่คือความสามารถที่เราใช้นะครับทีมจานเนี่ยตัวหลักจะเป็นหกปี เอส พี นะครับเล่นแหวนแปดนะเล่นเป็นทางด้านของหนึ่ง สอง สอง หนึ่งนะครับจะเป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง สองก็ได้นะครับอันนี้ก็ จะสลับวงไปก็ได้เพราะว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ยแหวนหนึ่งกับแหวนสี่มันจะไม่ได้ใช้นะครับเราก็จะสลับไปเป็นให้นี่เป็นเสือไว้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่เรานะก็อัตราฟื้นฟูพลังวิญญาณเผื่อว่าฟื้นฟูเกตนะครับ ทางด้านของจิตเนี่ยจะจะเล่นเป็นจิตค้อนสองอันนี้จะจะเล่นเป็นดาบกับเป็นค้อนนะครับก็ปลดหลอมแหวนหมดแล้วนะอันนี้จะใช้เป็นดาบก็ได้นะอาจารย์แนะนำเนี่ยใช้เป็นอันที่สองกันที่สามครับคู่กันคือดีนะครับแต่ว่าอาจารย์ใช้หนึ่งกับหนึ่งกับสองอยู่นะครับอาจารย์ชอบใช้นะครับมังกรขาวนะครับก็จะเป็นทางด้านของใช้สี่ turn นะครับแล้วก็จะเป็นอัปเกรดแถบการกระทำนะครับ แล้วก็นารีนะครับ
听我的震撼声。
อ่ามังกรขาวเนี่ยแหวนเป็นทางด้านของหนึ่ง สองเอ้ย หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับก็คือแหวนนี้มันมีโอกาสโจมตีถึงแต่ความจริงเนี่ยเราจะใช้แหวนนี้เป็นฟื้นฟูเกตก็ได้นะเพราะว่า มันอาจจะมีบางจังหวะที่เราอาจจะแบบเอ้ยได้ฟื้นเกตให้เพื่อนนะครับ แต่ด้วยความที่ทีมจานดัด speed จานเร็วสุดแล้วนะจานเลยไม่ได้พะวงเรื่อง speed อะไรสักเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ใช้วงไหนมันก็จะแบบ มันจะสัมพันธ์กันที่เป็นความสามารถของมันอยู่แล้วนะครับ ปีวิตงครับสองล้วนครับเป็นพลังจิตนะครับแล้วก็สำคัญเลยขุมวิญญาณเนี่ยจานใช้เป็นอันที่สี่กับอันที่สามนะครับก็คือใช้เป็นอาทางด้านของติดดิบอ่าหลังจากใช้ skill นะครับเราจะใช้ทำให้ศัตรูเนี่ยโดน buff damage เพิ่มขึ้นก็คือปีไปตรงเนี่ยมันจะใช้ skill เสมอเสมอเวลาที่การใช้เกจของทีมถึงนะครับก็คือ buff ของตัวเองทักษะที่สี่นั่นแหละนะแล้วก็เป็นทางด้านของตัว ตัวปีไปตรงอันที่สี่ครับจารย์จะใช้เป็นลดพลังวิญญาณนะครับใครใช้เซตเป็นอันนี้ครับเนี่ยใครใช้เซตเป็นลากศกดูวิญญาณให้ใช้เป็นลดเกจใครใช้เซตทางด้านของ อ่าเซตที่อยู่กับนารีครับ
要不要听？
ใครใช้เป็นเซตอันนี้ครับ เซตแมงมุมทานนรกอ่ะ แนะนำว่าให้ใช้เป็น ลดทอนพลังวิญญาณนะครับไอ้ตีล้นแถบการกระทำครับ อืมใช้ได้นะครับมันจะเป็นอ่าสายที่สลับกันไว้ของคู่เขานะครับ
九宝
ก็จะเป็นลงโด่งนะครับแหวนหนึ่งล้วนนะครับ แล้วก็ ทางด้านของพลังวิญญาณจะใช้เป็นทางด้านสองกับสามนะครับก็คือ buff คืนกับทางด้านของปล่อยทักษะวิญญาณนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็มีมาน้ำเนี่ยมาน้ำเนี่ยเป็นตัวที่จารย์ไม่ได้ทำ speed สูงสุด damage ที่จารย์ทำได้มันอาจจะไม่เยอะแต่ว่าเราจะมาเทียบกับการเล่นแบบทีมก่อนหน้านี้ที่เราเคยทำลงช่องไปนะครับ มาน้ำเนี่ยจะเป็นทางด้านของสอง สอง หนึ่ง หนึ่งนะครับไม่มีอะไรเลยมาน้ำเนี่ยหน้าที่ของเขาก็ ด้วยความที่ speed ไม่สูงสุดก็ทำได้เพียงแค่ยืนเก๊กเฉยๆเท่านั้นนะครับ อืมประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้าง เนื่องจากวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ไม่ค่อยเป็นใจนะครับ คือมันติดฝนตกนะครับ แต่ว่าเราจะมาลองกันดูว่าถ้าเราติดฝนตกมันจะเป็นยังไง แต่ว่าเรื่องของเกจที่เราเล่นเนี่ยมันจะติดปัญหาด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะไม่เพียงพอต่อการใช้ดังนั้น การคุมทีมต่างๆต่างๆที่อาจารย์เคยคุมไว้เนี่ยอาจารย์อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน นะครับ ปรับเปลี่ยนการคุมทีมบ้าง เพราะว่าเกจไม่พอแน่ๆครับ นี่ไง
小龙，
เปิด turn แรกมาก็ไม่พอแล้วครับ
我不允许任何人神光护体之下，
โอ้โชคดี โอเค buff ไปก่อน
无人能伤我分毫下，
นี่คือนี่คือปัญหาของเวลาติดพายุฝนครับ
九能伤我分毫。
แหมจะทำคลิปรีวิวทันทีติดพายุฝน ชีวิตหน่อยชีวิต
琉璃幻彩，绿落风，
โอเค
神光护体之下，无人能伤我分毫。
โอเค ปีปีตรงเปิดกายแท้ไปครับ แล้วก็ ปีปีตรงยังไม่ได้ตี
小瞧我，是你最大的错误。
โอเค ตีแล้ว นาริออโต้
神光护体之下，无人能伤我分毫。我可是会很伤心的。
โอเค ทักษะหนึ่งครับ ก็คือจะเล่นแบบเดิมที่เราเคยเล่นแหละนะครับ
被我的敌
คอมเดิมนะ
涟漪惊潮。
คอมเดิมๆของจานนะครับ ก็คือ ทีเนี้ยมันจะลำบากกว่าเดิมตรงที่ เกรดต่างๆ เราจะไม่พอใช้แน่นอนครับ เพราะว่าติดวันฝนตกนะครับ ปกติเราตีได้ประมาณ สิบห้า หน่วยมั้งที่เราตีกันไว้นะครับเกือบ
会很伤心的。
สิบหก หน่วยแหละ แต่ว่าวันนั้นมันมันจะเป็นวันพายุเข้าครับ ไม่ใช่ เอ้ยวันที่ฝนตกกระหน่ำเอ้ยเขาเรียกว่าพายุกระหน่ำอ่ะ ที่มันจะทำให้ได้เกรดฟรีทั้งทีมครับ อันนั้นเราจะเล่นง่ายกว่านี้เยอะมากครับ มันคือความแตกต่างของเวลาเล่น ในช่วงติดวันฝนตกเท damage มันจะหายไปเยอะมากหายหายไปเกินครึ่งด้วยซ้ำนะ เพราะว่า เวลาติดช่วงฝนตกอ่ะมันเกรดมันไม่พอใช้นะครับ
欺骗我的话，我可是会很伤心的。
นี่คือปัญหาระดับพรีเมียมนะครับ แต่ว่าอาจารย์ใส่ตัว ตีแล้วได้เกรดของตัวสองตัวละครมานะครับ ก็หวังว่ามันจะช่วย ลดทอนได้นะครับ นี่นารีได้เกรดฟรีสองจุดจากหกปีกแล้วก็มังกรขาวนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าเรามีเซียนต้าหลิวเนี่ยเราเนี่ยไม่ต้องกลัวอะไรพวกนี้เลยนะ อาจารย์แบบโคตรแบบอยากให้มีเซียนต้าหลิวแบบมากๆเลยอะ นี่ครับเห็นไหมตีแล้วเราได้เกรดครับ เพื่อนร่วมทีมได้เกรด เออโอเคฟื้นฟูเลือดหน่อย
不允许任何人
ตีหน่อย
伤害我的小龙！
โอเคหกปีก็ buff ไป
无人可逃！不要被我的敌
โอเคแหวนต้นไม้ทำงานนะครับ แต่ว่าในทีมรอบนี้มันอาจจะไม่ได้ damage หวือหวา เนื่องจาก นารีน่าจะได้มาไวเพราะเนื่องด้วยเกรดเราไม่เพียงพอต่อการใช้งานครับ เสียงฟันดาบอาจจะดังๆหน่อยนะ มันเป็นระบบเกมที่เขาแบบไม่ยอมแก้ในส่วนนี้นะ เสียงเสียงแบบดาบลงโคตรโคตรดังอ่ะ มันรู้ดังจากอะไรนะครับ
真身，残绝之刃，用你的身躯祭献光明，不允许任何人破坏。
อืม โอเค เราเราลุ้น damage ครับ ลองเปิดแง้มๆดูครับ อู้ แต่ว่า damage ของจารขึ้นมาเยอะมากนะครับเนี่ยครับแล้วเราได้เขตแดนด้วย ตอนนี้เราใช้ skill ยังไม่ถึงสามครั้งนะครับ แต่ว่า เราก็เบิ้ลได้เรื่อยๆอยู่ดีครับ
祭献光明。
ไม่พอก็เบิ้ลนะครับ หก มังกรขาวต้องมีเกรดสามอันจาร คือจารเนี่ยอยากอยากอุ้ยแต่ว่าจารจะเบิ้ลให้ ไอ้นั่นสักหน่อยครับ เพราะว่าเผื่อน้องได้เกรดมาช่วยเราเล่นได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยแสงราตรีศักดิ์สิทธิ์น่าจะใกล้ได้ละได้แล้วนะอันเนี้ยส
任何人破坏。
สติใครมีขาฟิวชั่นมันจะได้เร็วขึ้นมากครับ สำหรับคนที่มีขาฟิวชั่นนะครับ นี่ขนาดจารไม่มีขาฟิวชั่นนะ damage มันขึ้นมาอย่างดีอ่ะโคตรอยากได้ขาฟิวชั่นเลยทุกคน หวังว่ารอบสองมันจะมาแล้วแบบพอมีโอกาสให้เราได้ แบบเติบโตบ้างเนาะ โอเคครับน้องน่าจะมาไวกว่ากว่ากว่าที่เราคิดนะครับ แต่เราน่าจะได้ใช้ skill อีกสักสี่ห้าทีนะครับเพราะว่า เอ่อมังกรขาวเนี่ยมันไม่มีเกตต่อเนื่องไม่งั้นเนี่ยมันดึงได้ต่อเนื่องหกปีเอ้ยนาลีมันจะรัดมาช้าครับ แต่อันนี้เราไม่มีเกตเลยนะครับต้อง ทำใจ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า โอเค
我的话，
อืม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
很伤心。
เสียดายอยู่เหมือนกันแต่ว่า ฝนตกอ่ะนี่ถ้าทำ damage ได้เท่านี้ตอนฝนตกจานก็ happy อะนะแม่งติดฝนตกแล้วเกตมันแบบขาดขาดเกินเกินทำ combo แล้วมันไม่ได้ครับ ติดฝนตกนี่แหละตัวประเด็นที่ทำให้เรา test damage ยากมาก
用你的身躯祭献光明。
แต่ว่าแค่ดูแค่นี้ก็รู้เห็นแล้วว่า damage มันเพิ่มมาเยอะมากเลยอะเออถ้าฉันมีขาฟิวชั่นนะ ฉันมีขาฟิวชั่นทุกอย่างมันคงจะดีกว่านี้ ทุกอย่างมันคงจะสวยงามกว่านี้ใช่ไหมอ่ะ บี หนึ่ง ใช่แล้ว บี สอง เพราะว่านายไม่ได้ขาฟิวชั่นยังไงล่ะการันตีเชี่ยหกเก้าเก้าไกลสัสสัส แล้วเพชรเราไม่ได้ดองหรือว่าเก็บสะสมเอาไว้ขนาดนั้นนะครับนี่จานเปิดได้แบบแหวนครบ สองแสน ปีแหวนสี่นี่ก็ถือว่าบุญหัวนะ <laughs> ใครที่ยังไม่ได้ใครที่ยังไม่ได้เนี่ยก็ขาดวงสองวงไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวไปหาจากพวกกิจกรรมรอบหน้าได้นะมันมีให้หาอยู่นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยได้น้องมาก่อนก็ถือว่าดีนะสักวงสองวงแล้วค่อยไปหาในรอบหน้าเพิ่มเติมให้ครบหกวงนะครับ ว้าว damage ดีมากครับ damage รู้สึกว่าดีเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกหน่วยครับนี่ขนาดติดวันฝนตกนะเนี่ย ติดวันฝนตกเราได้สิบหกหน่วยครับไอดีน้องคนนี้จารย์เคยเข้าไปดูของเขาอยู่ อุ้ยเขาก็มีแหวนคู่เหมือนกันนะครับ โอ้ตีได้สิบหกหน่วยไปแล้วอ่ะ แม่เจ้าขนาดฝนตกนะถ้าฝนไม่ตกจะขนาดไหน ถ้าไม่ได้ test damage แบบเต็มๆแล้วอาจจะนอนไม่หลับฝันไม่ดีครับ งั้นก็มาจัดหน่อยละกัน ตีแบบวิธีเดิมๆครับ เพราะว่าอยากรู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนกับการเปลี่ยนแปลงแค่แค่มีแหวน สองแสน ปีของแหวนสายสี่เนี่ย
流光溢彩，
มันจะมีอะไรที่แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ
真身，
อันนี้เรามาเพื่อดูครับ เหมือนเดิมครับ
琉璃幻彩。
แล้วก็ปีปิตงเขาก็กลางเขตแดนครับ จริงๆเราขาดขาฟิชชั่นชิ้นเดียวเลยนะเนี่ย เสียดายเลยอะ เป็นชิ้นที่ใหญ่มากครับ มันการันตีสูงมากจริงๆนะ ใครคิดเห็นอะไรลองคอมเมนต์ได้นะ แต่เป็นชิ้นที่แบบการันตีสูงจริง หกเก้าเก้า อ่ะ การันตีเท่าขาเซียวไปแล้วแบบ คือมันมาการันตีช่วงที่จะมีกิจกรรมครบรอบสองปีครับ คนมันเลยแบบ คนมันเลยแบบกลัว
琉璃
กลัวที่จะ spend แบบ พวกแบบพวกของต่างๆครับ คือหลายๆคนก็กลัวถูกไหมแบบ เอ้ย ถ้าแบบ ถ้า spend เพชรไปหมด ถ้า spend เติมเงินไปหมดแล้วกิจสองปีมาแหวนมดมาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยครับ คนมันก็เลยแบบมีความกังวลใจครับว่าแบบ เอ้ย
神光
จะลงตู้นี้กันแบบสุดๆแบบสุดเล่มทิ่มประตูเลยดีไหมอะไรเงี้ยครับ
大家
อืม มันก็เป็นแบบ
不要被我的
เขาเรียกว่าความกังวลใจ เพราะเราไม่รู้ไงปัจจุบันเราแบบ
小瞧我，是你最大的
เราก็ไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ ถูกไหม เออ เหมือนกันว่า เอ้ย เอาไงดีวะ เออ จัด จัดเต็มก็ จัดเต็มก็พะวงว่ามันจะชนอะไรเงี้ยครับ เออ นี่คือสิ่งที่มันแบบ เกิดขึ้นให้เราได้เห็นครับ แต่อย่างที่บอกเอาที่ไหวครับ ไม่มีอะไร ไม่ได้วันนี้วันหน้าก็มีโอกาสครับ หลายๆฟิวชั่นกลับมาในอนาคตซึ่งการันตีถูกกว่า ก็เหมือน เหมือนคำที่เขาว่ากันว่า
欺骗我的话，
ได้วันนี้ก็คือเก่งวันนี้ครับ
我可是会
อืม แต่ว่าไม่ใช่หมายความว่าวันหน้าเราจะไม่มีโอกาสได้ นะครับ ก็ ไปดูในตอนหน้าตอนอนาคตก็ได้อะไรเงี้ยก็ได้ครับ อืม อย่างน้อยๆองค์ประกอบปัจจัยอื่นๆที่เรามีอย่างเช่นแบบขาฟิวชั่นใจก็ขาดแค่ตัว ทางด้านของ น้องชิ้นเดียวนะ ขาดแค่หกปีก แต่ว่าดันมาขาดตัวหลักซะด้วยครับ เออ นอกนั้นจันมีครบนะครับ
绿，洛风。
อืม ก็กลายเป็นว่าขาดชิ้นที่มันเป็นชิ้น main ไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อืม เดี๋ยวหาแบบ เดี๋ยวแบบมีเซียนต้าหลิวมาก็เลยช่วยเรื่องดามง damage อะไรตีอะไรต่างๆ ให้เราแบบทดแทนไปได้แล้วนะครับ มัน มันจะเอาทุกชิ้นก็ไม่ไหวจริงๆนะ จากใจแบบจากใจ
大家
จากใจเลยอะ
伤害我的小龙，
ใจจริงเราก็อยากได้ทุกชิ้นแหละนะครับ แต่ว่า
不要被我的敌音
การันตีมันไกลเกินเอื้อม
倒了哦！
การันตีแบบไม่เกรงใจใครเลยนะครับ
才是真实。
โอเค เรารอดู damage ครับ ขอลองแง้มๆดูสิ
战胜自己，
อือหือ
做得
เสียหนึ่งโควต้าเลยเนี่ย อยากลอง test damage ครับ เพราะว่าจานเพิ่งมาเล่นเลยไม่งั้นจานจะเก็บรอบไปตีในช่วง stream อะไรเงี้ยด้วยไง
光明
ไม่ได้เก็บรอบหรอกแต่คือมันตีไม่ทัน ก็เลยตีๆไปเลยครับไม่เป็นไร
绝望。
ตอนนี้ buff ทุกอย่างเราเต็มหมดแล้วนะครับ อืม เหลือแค่ใช้เกรดแดงให้ครบนะครับ
不许任何人伤害我的小龙。
ด้วยความที่จานไม่ได้มีเหมือนสายชาวบ้านเขาที่ทำมาน้ำเร็วสุดอะ มันจะทำให้ speed วน turn มันดีกว่านี้ครับ
战胜自己，我做得到。
不允许任何人破坏。
อันนี้จารย์อยากมอบโล่ให้มังกรขาวมากเลยอยากให้มังกรขาวใช้ skill ต่อเนื่องครับเดี๋ยวดูก่อนว่ารอบของม้าน้ำเนี่ยจะไปตกตรงไหนครับ
光明，我做得到。
อือหือ เขตดงเขตแดนเปิดหมดทุกอย่างครับ อือหือ
战胜
ไม่ทันครับ
我做得到。
แต่น่าจะได้บนได้อีกรอบนึงก่อนนารีมาครับ น่าจะได้อีกรอบนึง น่าจะเหลือประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ เฮ้ย โอ้โห นารีมาไวเกินไป ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย แม่ ถ้ารอบแบบรอบเราดีกว่านี้นี่อาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะ
伤害我的小龙！
แม่นารีอยู่ๆก็มาตัดจังหวะตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือ เรียกว่าตีแป๊กก็ได้นะนะครับ เรียกว่าตีแป๊กก็ได้เพราะว่า เฉลี่ยเนี่ยนารีควรจะทำ damage จากแหวนต้นไม้ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คิดว่ารอบนี้ไม่ถึง แปดสิบ น่าจะได้ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ถือว่าแป๊กมากแต่แต่ไม่แต่ไม่อยู่ในแบบเขาเรียกว่า
你的身躯
ระดับที่น่าพอใจ
光明。
เออนารีโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ เป็นเรื่องปกติของ อริยบุตรที่เราจะเจอนะครับ ก็คือ นารีสมุทรเนี่ยโผล่หัวมาจากไหนก็ไม่รู้ เราอาจจะบันทึก damage เร็วไปนิดนึงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ อาจจะแบบ อาจจะแบบตีธรรมดารอรอบก่อนไหมรอเกตทุกอย่างพร้อมแล้วเราค่อยแบบช่วงทีเดียวในตอนหลัง damage เราจะได้แบบต่อเนื่องกว่านี้มันก็ได้นะ จริงๆอ่ะนารีไม่ต้องรอบบันทึกรอบที่หกก็ได้นะครับตีปกติไปก่อน แล้วก็ให้มังกรขาวเนี่ยเก็บเกตอะไรต่างๆ แบบเขาเรียกว่า stack รอนะครับ พอมาถึงรอบที่เราจะต้องได้ใช้เล่นจริงๆเนี่ย มันจะได้แบบทำ damage ได้ต่อเนื่องหนึ่งรอบก็สำคัญมากครับในการทำหกปีก นะครับ
做得到。裁决之刃。
แต่นี่คือ เสียดายมากเหมือนต้นไม้ไวไปนิดนึง แต่ต้องมาดูก่อนผมประกอบการเป็นไงบ้างนะครับ แต่ว่าจารย์ดูจาก damage แล้วนี่ดีกว่าเดิมเยอะมากนะ เออก็สมกับที่หมดไปประมาณ สามพัน กว่าเพชรกับอีก สองร้อย กว่าบาท นะครับ ก็น่าจะ สิบหก สิบเจ็ด หน่วยอะไรเงี้ยมั้งเนี่ย อยู่ไหน เฮ้ย พาพุงสะดุ้งน้ำแอบมาตีตรงนี้เหรอเนี่ย โอ้พาพุงตีแรงมากได้ขาฟิวชั่นมาแล้วด้วยรายนั้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก หน่วยครับ damage ดีจริงๆ ถ้าทีมเรามีเกตต่อเนื่องมีเซียนต้าหลิวเข้ามานะ คือตอนนี้ตัวอาจารย์เองก็บอกบอกตรงว่าก็พร้อมสำหรับชนเซียนต้าหลิวเหมือนกัน เพราะอยากได้มากครับ อยากได้เซียนต้าหลิวมาประดับทีม เพราะมันเป็นตัวที่อาจารย์เนี่ยน่าจะได้ใช้มากๆ เกตในทีมจารย์เนี่ยมันไม่ต่อเนื่องครับ จารย์ไม่ได้เล่นมาน้ำเป็นตัวดึงเกตให้นะครับ ถ้ามีเซียนต้าหลิวเนี่ยทีมเราจะ combo อะไรต่างๆเนี่ยมันจะลงตัว ถ้าไม่งั้นเนี่ยต้องทำแบบมังกรขาวเร็วอย่างอย่างพาพุงทำอะไรเงี้ยครับ นี่อย่างพาพุงทำเนี่ย มาน้ำเร็วสุดนะครับ มันจะทำให้ ให้ตัวทีมอ่ะมันมันมันเล่นแบบเบิ้ลได้ทีเนี้ยมันจะวน turn ได้ดีกว่านะครับ นี่ครับพาพุงแบบแหวนเห็นไหม ตีไปสามแสนปีโน่นโหคนนี้ลายนี้นะครับนี่ขาฟิวชั่นหกดาวของแท้นะครับ ของดีจริงๆแต่เราโอส
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการ test ทีมทางด้านของ หกปีก เอส พี กับทางด้านของแหวนที่เป็น ของดีเมืองย่านน้ำนะครับ แหวนที่สี่นะครับสายสองนะครับก็ได้เรียกว่าเป็นวงที่ดีที่สุดในน้องแล้วล่ะนะวงที่สี่ที่สุดนะครับสำหรับการเล่นกับ line up ทีมที่เรากำลังมีอยู่นะครับมันช่วยให้เราเนี่ยสามารถใช้ skill แล้วก็มีเขตแดนมาเสริมในการทำ buff stack damage ได้อย่างเป็นดีมากๆรวมถึงใน พี วี พี สามารถทำลายล้างเขตแดนได้ก็สามารถเอาไปจัดการลงหลงที่มาเปิดเขตแดนย่ำหน้าเราก็ได้นะครับ คุณรักให้ฟังขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนมีคำถามอะไรยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เลยใต้คลิปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus กันไว้ด้วยจงถึกเติมไวเติมดีไม่มี refund ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ